ไอ้จะมื้อนี่
มาล่ำแก้บนให้เพิ่นจ้า
โอ้ถือเลขหลายบ่จ้า
มาล่ำหลายแด่เพิ่นถือ
เพิ่นถือเพิ่นถือ
เพิ่นถือนั่งร่ำมาถือ
นางรำถือจ้าง
เจ้าภาพบ่
เพิ่นมาที่ถือแสนขึ้นนั่นล่ะจ้าทุกเจ้าเพิ่นก็แสนขึ้นแล้วเพิ่นจ้าง
ตอนไปล่ำอยู่บ้านเพิ่นเพิ่นถึงสี่แสน
โอ้ป้า
เพิ่นเอาไปล่ำอยู่บ้านเพิ่น
เที่ยวนี้เพิ่นก็สิเฮาไปร่ำบ้านเพิ่นน้ำอีก
เลย
ถือสี่แสน
ค่ะ
ถือตัวใดคะแม่
เก้าศูนย์จ้าง
วดนั่นแหม่บ่อันบ่งวดสี่แสนแม่จำบ่ได้ว่างวดใด
ศูนย์หกที่เราถือศูนย์หกเพราะว่าเราว่าอันเลขคือบักม่วงศูนย์หกแล้วว่า
แล้วเมื่อเราบอกผู้เจ้าภาพ
เราเมื่อแล้วญาติเราเสีย
อ๋อเมื่อแล้ว
เราเสียอยู่บ้าน
แล้วพอไปงาน
จ้าปานนี้มามาแก้บนนี้งวดงวด
บักม่วงไหวเจ้า
งวดงวดที่ผ่านมานี่เก้าศูนย์บ่ค่ะ
จ้า
ป๊าดบาดนี้หลังจากแก้บนเพิ่นบ่ได้เลขบ่ค่ะ
เพิ่นใกล้มือออกจ้าใกล้มือออก
ใกล้เมื่อออกแล้วครับ
จ้าใกล้มือออก
เพิ่นมาจับลูกปิงปองบ่ค่ะ
เพิ่นเพิ่นสิได้เลขของเพิ่นแล้วเพิ่นกลับมา
เราขายผ้าอยู่นี่จ้ะ
เราอยู่ประจ
เราขายผ้าอยู่นี่
จ้า
เราขายผ้า
ผ้าร้านน้อย
อยู่ในวัดนี่ล่ะ
อยู่ในวัดนี่ล่ะจ้ะเราขายผ้าอยู่ในวัดนี่แหละ
โอ้อยู่ริมนั่นบ่
จ้าอยู่ตรงริม
ขายผ้าขายกระเป๋า
เห็นอยู่มารอบก่อนเห็นอยู่
แล้วมาถามแล้วรถไกลมือ
ใกล้
ผู้งามๆนั่นล่ะ
ไก่มือยังมาถามแล้วเนี่ย
จ้า
ครับผม
ผู้งามๆคือนางล่ำนี่แหละจ้า
นางรำมีแต่ผู้งามๆเด้อ
ว่าถือจ้างดูอยู่ซื้อก็ต้องงาม
นางงามเบิด
ไปเบิด
งามไปเบิดแล้วจ้าเหลือ ยังคงเหลืออยู่นิดหน่อยอยู่
มีแต่ผู้สาวๆนะคะ สาวเหลือน้อย สาวเหลือน้อยนะคะ
เพิ่นบ่
ใครว่างก็เชิญนะคะ
ว่าเพิ่นได้ตัวใด
บ่เธอบ่
บอกบ่แม่
ได้แล้วได้แล้วเบิด
บ่ทันได้เอาเลขเลยเห็นบ่มื้อนี้มื้อนี้มาแก้
จ้ามาแก้
มาแก้
พ่อแยบแยบให้ FC ได้บ่ค่ะ ความ
กะมันออกนางล่ำแหละทุกเที่ยว
นางรำเหรอครับ
จำนวนนางรำมีเก้า
ไม่เก้ากับบ่ลงว่าสิเก้าหน้าหรือเก้าหลังแค่นั้นแหละจ้า
สิบเก้าอะครับแม่
คือประมาณว่าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งจ้ะ
เก้าศูนย์เก้า
อันนั้นนั่งล่ำ
ทางผู้ส้มบ่นับนับแต่นางล่
มานับกัน
มามาจากท่านค่ะนั่งนำมื้อนี้
เก้าคนค่ะ
เก้าท่าน
เพิ่นเสียวแตะเก้าแม่จ้ะส่วนมากเพิ่นเสียวแตะเก้าคนนางล่ำเก้าคน
ไม่เก้าศูนย์ก็เก้าหนึ่งใช่ไหมครับแม่
ประมาณนั้นล่ะที่แน่
บอกเก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งเนาะค่ะ
ๆตามเพิ่นตามเพิ่นให้เขา
บ่เรียนเรียกก็บ่ได้รู้
ก็
มื้ออ้วนนี่
เพิ่นให้ล่ำสิบเก้าคนก็ออกสิบเก้าจังซี่นะ
ครับผม
เพิ่นให้ล่ำเท่าใดคนก็ออกแต่กี้กะ
บางเที่ยว
แม่เคยถือ
คนเนาะ
ล่ำ
แม่น
ล่ำหกคน
อ่า
คนที่เจ็ดเนี่ยบ่ได้บอกโมออกเครื่องศูนย์หกออกเครื่องศูนย์เจ็ดมันก็สิออกแค่จำนวนนางล่ำตามที่ล่ำ
มื้อนี้จะคนจ้ามื้อนี้
เก้าจ้าเก้าคน
เก้าคน มาเก้าคนได้ล่ำสู่คนบ่จ้า
จ้า
เอ้ยนางเหลี่ยมผับผับพี่น้องเอ้ย
เกิดจากมาถึงมาบ้านเนี่ยโจรสิจน
จะสิเมื่อรถยางยาโจรปล้นเอาทอน
อัน
โปนจนบ่
แล้ว
โจรสิจนอย่างนั้นว่า
โปนจนนะ
อันนี้แม่บาดบ้านนี่งามหมดเลย
แล้วหัวเพชรมันไม่ใช่อันนั้น
ให้ข้างช่องสอบถามเลยค่ะ ว่าเก้าอีหยังบัดนี้จังสิถือบัดนี้
เอาเก้าหยัง
อันนี้ก็บอกว่าได้จ้า
บอกว่าได้เพราะว่า
คันคันลูกนะแม่เสื้อเบิดแล้วจ้าแม่มาบอกเอฟซีดอกจ้า
วิ่งเก้าเล่นว่าจ้า
จ้า
เก่าเนี่ยขายหน้ามาสืบแล้วติ
มากตัวใดล่ะบัดนี้อันคุณ
เก้าศูนย์วิ่งเก้า
มันจะเขียว
สามีแม่นิ่มนี่แล้ว
แม่นิ่มมากตัวใด
แบบมักส่วนตัวครับแม่
ส่วนตัว
ส่วนตัวส่วนตัวกะเก้าหนึ่งเก้าแปดจ้ะ
เก้าหนึ่งเก้าแปด
เก้าหนึ่งเก้า
มันต้องได้แม่ต้องมีตัวมาก
เก้าสี่
มันต้องมีแหละเนาะ
เก้าสี่
บอกเก้าสี่ว่าปันใด
เก้าสี่ว่าเป็นไรคุณแม่เป็นคนที่ถือเลขรู้แล้วก็เก่งเลขเก่งเนาะค่ะ
กับเก้าแปด
แล้วถือเลขดีแล้วถือ
คุณแม่ถือเลขดี
แม่เราถือดูอีหลี
ค่ะ
อันเลขน่ะบอกหมู่ใดอยู่แต่ว่าเจะโตว่าได้แต่มาล่ำถวายได้บอกปู่เราบอกปู่เบื้องหน้าดีๆแล้วปู่บัดนี้สุขแป้งให้เด้อสนองว่า
ครับโอ้ถ้าเกิดถ้าเกิด FC มาขอที่นี่แล้วอยากอ่ามีนางรำอย่างนี้ติดต่อใครได้บ้างครับผม
ติดต่อแม่นิ่มอยู่นี่บ่แม่นตี
จ้า
แม่นี่มาอะไรเพิ่ม
แม่นิ่มอยู่นี่
บอกเลยแม่
แม่นิ่ม
อ๋อไอแอดมินจะถูกเนาะงวดสิมาแอดมินสิได้มาติดต่อนางล่ำ
จ้าจ้า
หรือว่าหรือว่าคนที่เพิ่นมาทำบุญเนาะ
ครับผม
ที่แอดมินหูจักอยากได้เบอร์โทรไว้บ่เอาเคลื่อนตัวบ่ได้บ่ใจ
อ๋อได้ครับ
ได้ครับ
ได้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 
ตัวนะครับ
เป็นเป็นคนบ้านนี่บ้านพักโต๊ะนี่
จ้า
จ้าหาบ่ยากหรอกค่ะมาวัดนี่
มามาวัดนี้จ้าคณะนางรำวัง
ได้เนาะ
แม่นี่หมอนวด
แม่วัดสามณีเนาะ
แม่นี่หมอนวด
นวดพร้อมจับเส้นจับเอ็นให้
แม่แล้วก็หมอนวดเส้น
หมอนวดเส้น
เอาผู้หนึงอะเด้อบัดนี้จะไปจอง
แก่การจ้า
โอ้
เขาเป็นหมอนวดประจำหมู่บ้านประจำตำบล
อ๋อ ค่ะ
แก้บนนะครับผมมาล
วิ่งเก้าเราบัดนี้เพิ่นสิมาเอาเลขมือใดค่ะ ผู้ที่เพิ่นหมาย
ประมาณใกล้ๆมือ
ใกล้มือโอ้สิมาจอบเอาเด้อค่ะเด้อ
จ้ามาจอบแน่
ว่าค่อยๆซึมกันเลขเพิ่นซื้อมาให้ตะเพิ่นแหม
เออ
เก้าศูนย์เก้าแปด
แม่นเขาไปซื้อน้ำเลขเพิ่นก็บ่ออก
เด้
แม่น
คือ
คือเพิ่นได้
แปดเนาะ
นี่นะ
เพิ่น
วิ่งเก้า
เลข คือคันแม่นเพิ่นบอกเพิ่นมาแพงหรอกเจ้าโตเพิ่นสิว่าแพงแต่ว่าบอกแล้วเลขเพิ่นเพื่อน
อ๋อ
คือคนซุ่มเฮาน่ะสิเป็นผู้เบิดเงินเพราะมันถือเด้
คือเมาอยู่เป็นผู้บ่เงิน
มันนี่ไปถือเพิ่นคือเก่า
อ้าว
แค่ทั้งแต่ถือเพิ่น
คือเพิ่นก็ไปจับตัว
ซื้อหลายตัว
เพิ่นไปจับตัวใหม่คือเพิ่นสิเป็นลูกประมาณลูกจังซี่นะ
เออ
เพิ่นก็ไปจับตัวใหม่มันไปออกตัวใหม่บอกคนถือคือบอก
บอกตรงๆบ่ออก
ถามเราอยู่ร้านเราได้
ไปหาเราอยู่หลัง
ค่ะปูเพิ่นถือหลายที่จ้างนางรำมาบวงสรวงปูโคตรนี่แม่นบ่
สิขายของอยู่ทั้งนั้นล่ะจ้ะ
ไปหาเพิ่นอยู่หั่นล่ะ
ถือหลายบ่หลายก็จนได้แก้บนด้วยนางรำล่ะพี่น้องเอ้ย
จักบาทได้แม่ต้องมาเก่าละนั่งนับมีเก่าเนาะยกหันมาตั้งสี่จักบาทยกป้ายยกป้าย
บ่ถือก็จะว่ากันเด้อจ้า
นั่งนั่งนั่งป้ายค่ะนั่งป้าย
พี่น้ำค่ะแม่ได้หลายแม่บ่ได้เว้าน้ำมู
ค่ะ
เป็นแนวทางให้
มากก็ตามคัดกับพานเนาะ
อันนี้โสดเนาะอันนี้เขาโง่
ไปเก่าตรงนั้น
เออ
แม่ยกนะ
เป็นแนวทางจ้า
จ้าเป็นแนวทางของนางรำนะครับผมวัดสะมานี
วัดสามณีคุณแม่
มาทำบุญวัดสามณีนะคะตำบลผักตบอำเภอหนองหาน
โอ้ยออกให้ FC นะเด้
ที่ยี่สิบหกมากินบุญน้ำกันเด้อจ้า
รถแห่โลกความสะก่อนนะค่ะ
จ้า
บุญกฐินบ้าน
วัดค่ะบุญกฐินบ้านเนาะค่ะวันที่ 26 27
บ่ได้บ่ได้ตัวให้เป็นแนวทาง
คว้างไหล
นางรำค่ะ
หมอลำติ่งอยู่ด้านหน้าบ้านค่อยน่ะล่องไปเลยนั่นละ
ไม่หอดหมอลำจริงนะคะวัน
หมอลำติ่งอยู่ด้านหน้าบ้านนะวันที่ยี่สิบหกจ้า
ยี่สิบเจ็ดก็มาเที่ยวแล้วกับท่องเทศบาลนะจ้า
ขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อค่ะ
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ นั่นนะครับก็เป็นแนวทางนะครับที่คุณแม่ถูกเยอะและได้มาแก้บนนะครับ ผมจ้างนางรำมานะครับ ผม คุณแม่ก็บอกไว้แค่นี้นะครับ จะออกเลขนางรำอยู่นะครับ ผมก็ได้มาแล้วนะ919098 ถ้าใครชอบก็ตามนะครับผมใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ผมทางช่องก็เสนอเป็นแค่แนวทางนะครับ ผมพี่บ่าวก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมนี่นะครับ ปู่โคตรที่เขามาขอกันและถูกเยอะนะครับ ผม ถ้า FC คนใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้นะครับ วัดสะมณีตำบลผักตบอำเภอหนองหานบ้านเราเลยนะครับ มาขอโชคขอลาภจากปู่โคตรนะครับ FC พี่บ่าวก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ.